ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะครับ Gamsai Family อ่าเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Oxygen not included นะครับอ่าเราเล่นกันมาในสาม part แล้วนะครับ part นี้ผมก็จะมาเล่นต่อเนาะทีเนี้ยเรามาดูก่อนนะครับว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างเนาะก็ผมก็ได้เล่นไปประมาณ สามถึงสี่ cycle เนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้เข้าสู่ cycle ที่ สี่สิบ แล้วนะครับ ตอนนี้ไฟฟ้าเราพอมีแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอนะครับ ผมคงต้อง ผมคงต้องหาวิธีในการสร้างไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็คงเดี๋ยวสั่งงานไว้เลยแล้วกันทิ้ง เนื่องจากว่าตัวปลั๊กสลักเนี่ยมันไม่สามารถให้ไฟได้เพียงพอนะครับ ตอนนี้เราเราจะยังไม่เลี้ยงนะ เราจะยังไม่เลี้ยงมัน มันจะยังไม่มีปอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสวีปเก็บตรงนี้มันให้หมดเนาะ เพื่อตอนกลางคืน เหมือนเราเราจะทำโรงงานนรกอะครับ ก็คือขังมันไว้อย่างเดียวเลย เสร็จแล้วให้มันให้มันส่งไฟให้เรานะครับ ต้องดูว่าได้ไหม ได้ขนาดไหนเนาะ แล้วก็จะมีออกซิเจนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อไป แผนของเรานะ ในอนาคตเนาะ เราก็คงหาแหล่งจ่ายไฟเพิ่มเติมที่เป็นแหล่งใหม่นะครับ ในที่นี้ผมมองไว้ มองไว้นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เรามีเนี่ย เรามี wood burner เนาะ เราก็ต้องไปหา lumber นะครับ lumber อีกซึ่งเราไม่สามารถหาได้นะ ในตอนนี้มันจะใช้ต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะที่มันจะได้ lumber นะ อืม นะครับ ต่อไปก็จะเป็น coal generator coal generator เนี่ยมันต้องใช้ถ่านหิน ซึ่งปรากฏว่าที่เราดูมาในดาวของเราเนี่ยครับ มันไม่มี coal เลย เพราะว่ามันเป็นดาวเน่าเนาะ มันมีแต่ มันมีแต่โคลน มันมีแต่พวกดินเน่านะครับ มี cemetery rock เนี่ยเยอะมากนะ คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวก็คงต้องมีอีกวิธีหนึ่ง เราก็คงวิจัยไปเรื่อยๆเลยครับ เราคงต้องวิจัยต่อเพื่อที่จะ เพื่อที่จะขุดขึ้นไว้ข้างบนนะ และหลังจากที่ขุดขึ้นไปข้างบนปุ๊บ เราจะไปใช้งานในส่วนของเอ่อในส่วนของพลังแสงอาทิตย์นะนะครับ พลังแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ตัวนี้ดีกว่า ก็สำหรับ part นี้เราจะมาวางแผนกันนะครับ ว่าเราจะขุดขึ้นไปเราจะต่อบันไดขึ้นไปนะครับ ต่อไปสิ่งที่จะทำผมกำลังคิดว่าจะทำตอนนี้ duplicant เรามีสี่ เรากำลังคิดว่าเราจะมี duplicant เพิ่มมาอีกหนึ่งคน ตอนนี้ยังมีคนแบกนะครับ tidy มีคนทำอาหาร มี ranching มี digging มา ซึ่งยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมอาจจะรออีกหนึ่ง cycle นะครับ อีกหนึ่งรอบเนาะ เพื่อมาเพื่อรับคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนสำหรับคนงานที่จำเป็นนะครับ แล้วเราจะไปจับ Sweetle สับ Sweetle เพื่อมาทำเลี้ยง Grubfruit เนาะ เราจะเลี้ยง Grubfruit เพิ่มเติมกันนั่นเอง อาจจะเลี้ยงแถวๆนี้แหละ สามสิบ องศา อุณหภูมิ แถวนี้ สามสิบ องศา โอ้ แถวนี้ก็ถือว่าเริ่มร้อนแล้วนะครับ คงไม่ดีแน่ๆ เพราะว่าความร้อนนะ อีกหน่อย อีกหน่อยเราคงคงต้องทำที่ระบายความร้อนนะครับ กำลังดูอยู่นะว่าเราต้องระบายอย่างไร ทีเนี้ยผมมาเจอแล้วในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้ ผมเจอแล้วไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะ คุณผู้ชม น่าจะอยู่แถวๆนี้ นี่ ตัวนี้คือเครื่อง มันบอกว่า มันใช้ดูดความร้อนนะครับ โอเค มันใช้ดูดความร้อนเนะเข้าไปแล้วส่งความเย็นออกมา เดี๋ยวเราคงต้องขุดฝั่งนี้มา มีแผนหลายอย่างเลยครับ ไม่รู้ว่าจะทำเสร็จใน part นี้หรือไม่ อ่า เรามาลุยกันต่อเลย ให้งานเจ้า duplicant ก่อน ตอนนี้น้ำเต็ม ไม่ได้ ต้องขุดลงไป บับเบิ้ล ทำงานหน่อยลูก นะครับ เราก็ตัด เอาตรงนี้ออกไปก่อน ผมว่ายังไม่จำเป็น จากที่ดูนะครับ ใช้งาน สี่อันก็เพียงพอแล้ว สำหรับไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราปิดไฮโดรเจนนะ <laughs> เรายังเป็นแมนนวลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเซ็นเซอร์เพิ่มนะ ตอนนี้ วิจัย ลุยเลยดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลา ตอนนี้เราวิจัยอะไรเอ่ย อ๋อ เราวิจัย hydro sensor ผมอาจจะยกเลิกก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ยกเลิกดีกว่า ลุยต่อดีกว่า อ่า เราก็จะมีเครื่องเก็บ liquid มี hydro sensor นะครับ โอเค ปล่อย duplicant ทำงานกัน ทีนี้เราจะมาขุด เพื่อ ทำห้อง อาหารทางนี้ดีกว่า กราฟฟุต กราฟฟุต เรามาดูกราฟฟุตกันนะครับท่านผู้ชม กราฟฟุต อุณหภูมิที่ สิบห้าถึงห้าสิบ องศา เติบโตในออกซิเจน ออกซิเจนเน่า คาร์บอนไดออกไซด์ ใช้ซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์ ซึ่งอยู่หาได้แถวๆนี้ กำมะถันในการโต กำมะถัน สิบ กิโล per cycle อาจจะเลี้ยงไม่เยอะ เพราะว่า เนาะ เราอาจจะเลี้ยงไม่เยอะ เสร็จแล้วเราจะให้ Sweetle เนาะ Sweetle ก็กินซัลเฟอร์ อาจจะจับมาสักสองตัวมาทำห้องนะครับ อ่ะ วางแผนเลยดีกว่า ลุย โอเคครับ เราก็ได้ แปลนเบื้องต้นมาประมาณนี้เนาะ เราจะเลี้ยงเจ้า Sweetle ด้วยนะครับ เราจะมี grooming station มี drop off เนาะ Sweetle เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ Sweetle มันกินซัลเฟอร์ นะครับ Sweetle เนาะกินซัลเฟอร์ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีซัลเฟอร์เลย เดี๋ยวเราต้องไปหาซัลเฟอร์มันอีกนะครับคุณผู้ชม ก็ปล่อยให้ทำงานต่อไป ตรงนี้เดี๋ยวเสร็จแล้ว เราเพิ่ม priority หน่อยดีกว่า เพื่อให้ห้องมันเสร็จอย่างรวดเร็ว ฝั่งนี้ผมคงยังไม่ขุดนะครับ เพราะว่า เนาะกลัวจะไอ้นี่นะ กลัวโคลนมันจะถล่มลงมา ทำงานเร็ว อ่า มีซัลเฟอร์ สี่ร้อยหกสิบ ไปขุดมาได้พอดีนะครับ <coughs> เราจะ Sweetle จากตรงไหนดี ก็คงไม่พ้นตรงนี้ ตรงนี้ก็หายากไปนะ เดี๋ยวเราจะจับ Sweetle มา สัก สองตัว ดีไหม ทำที่เหลือทำประตูขังไว้เลยครับ <laughs> มันจะได้ไม่ ออกมาเพ่นพ่าน ข้างบนนี้บ่อ บ่อน้ำนะ บ่อน้ำเสีย เราอาจจะต้องไปปิดมันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราได้ ไอ้นี่ก่อน อ้าว insulate liquid pipe เราสำเร็จแล้ว ที่เก็บ liquid นะ liquid regulator ก็สำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็คงต้องทำห้องฆ่าเชื้อโรคนะครับ เมื่อกี้เรามีสนิมแล้ว ทีนี้เซ็นเซอร์ตรงนี้เสร็จแล้ว ผมจะ หลักการนะครับ ผมจะใช้ เซ็นเซอร์ตัวที่ชื่อว่า Hydro Sensor ที่เราเพิ่งวิจัยมาเสร็จนั่นเอง นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ แล้วจะลากสายไฟไว้ตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้ เมื่อมันสัมผัสน้ำได้ นะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ มันก็จะปิดทำงาน นะครับ เพื่อให้ระบบเป็นระบบ automatic นั่นเอง นะครับ คราวนี้ duplicant เราก็จะมี pressure pump กดน้ำไว้ นะครับ อ่า ตรงนี้อัปเดตนิดนึงนะครับ นี่ผมทำไปแล้ว แต่ตอนนี้มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันก็คงร้อนมากๆเลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้เกือบสี่สิบองศาแล้วนะครับ มันมีสายไฟนะ <coughs> ก็คงต้องหาวิธีการ ทำให้น้ำเย็นเร็วที่สุดนะครับ เนาะ ยังได้อีกสักพักหนึ่งนะ ถ้าเกิดมันเยอะกว่านี้นะ มันเท่าไหร่อ่ะ น่าจะเจ็ดสิบห้าองศา ไม่ได้อีก เพราะว่า duplicant เราอยู่ไม่ได้ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น สังเกตง่ายๆครับ น้ำมี หนึ่งพันสองร้อยสี่จุดแปด กิโลกรัม แสดงว่าตอนนี้มันเก็บ unlimit แล้วนะครับ เก็บ unlimit แล้ว โอเค โอ้ เรา เราเจอปัญหาอีกหนึ่งปัญหาคือน้ำเสียที่เรามีอยู่ตอนนี้ น้ำเสียที่เราได้ออกมาเนี่ยครับ มันจะมี มันจะมีนี่ด้วยนะ มีเชื้อโรค นะครับ เดี๋ยวเราก็คงต้อง จัดการกับเชื้อโรคเหล่านี้นะ มีอยู่สองล้านห้ากว่า สองล้านห้าแสนตัว นะครับ ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ แต่คงไม่ทันหรอก เพราะว่าเรา เชื้อโรคเรามาเรื่อยๆนะ อ่า จัดการ จัดการทำตรงนี้ให้เสร็จเร็ว เจ้าพวก duplicant โอเค เบื้องต้น เบื้องต้นเสร็จแล้ว สิ่งที่เราจะใส่คือ Sweetle อย่างเดียว Sweetle ลาวาไม่ใส่ เราจะจับ Sweetle มาหนึ่งตัว พอไหมหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเลี้ยง กรับฟุต นะครับ ปึ้ง เข้าไปแบบนี้ อืม ไฟฟ้าเราถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็ ในพวกนี้มันก็กิน Cemetery Rock เหรอ ซึ่ง Cemetery Rock เรา ไม่ได้กินนะ มันไม่ได้กิน Cemetery Rock นะ ไฟฟ้าเราเหลือ <laughs> โอเค เพิ่มงานให้หน่อยแล้วกัน เจ้าตัว Refine Metal นี่ครับ ผมจะ ไม่ ไม่สั่งมันเป็น Infinity นะ คุณผู้ชม มันจะได้เผื่อไว้นะครับว่า เผื่อไว้ว่ามัน มันทำไปเรื่อยๆครับ มันบางทีเราไม่จำเป็นเนาะที่จะต้องจัดการมัน เราจัดการกับซัลเฟอร์ตรงนี้ดีกว่า เราจำเป็นต้องใช้งานมันแล้วล่ะ โอเค เราปรับ priority แถวนี้ให้เป็น เก้า เลย นะครับ Sweetle ด้วยเป็น เก้า เราจะเรียก Sweetle กันแล้ว ไปเร็ว โอเค <coughs> เราจัดการกับซัลเฟอร์ได้แล้ว ตอนนี้เราวิจัยในส่วนของ Conduct Wire คือสายไฟตัวนำนะครับ สำเร็จแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักพัก เราจะวิจัยถึงในส่วนของ เราจะวิจัยถึงในส่วนของไอ้นี่กันแล้ว เริ่มวิจัยในส่วนของนี่นะครับ Renewable Energy นะครับ โอเค เราอาจจะทำห้อง steam เนาะ เราอาจจะได้ทำห้อง steam เดี๋ยวเราจะต้องหลอมแก้วอีก หลอมพลาสทำพลาสติกอีกนะครับ อืม โอเค เรามาดูกัน บับเบิ้ล เป็นไงล่ะ เจ้าอาบน้ำสบายไหม โอเคครับ ทำ นี่ ปักสลัก เจ้าปักสลักนี่ทำงานได้ดีมากเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวปักสลัก ไฟเต็มแล้ว <laughs> อืม คราวนี้เรามาดูที่ skill ดีกว่าครับ skill เราจะให้เจ้า แฟรงกี้ เลี้ยงสัตว์นั่นเอง แฟรงกี้เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แล้ว เปลี่ยนโหมดเป็น Ranching คลีครับ แสดงว่า แฟรงกี้เราสามารถจับ Sweetle ได้แล้วนั่นเอง รอสักครู่ ผมว่า duplicant เราไม่แน่ใจว่า duplicant เราจะทำงานทันกันไหมนะครับ ตอนนี้ เริ่มแล้วนะ ผมขออนุญาต cancel ตรงนี้ดีกว่า เนาะ เพราะว่าเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปเอากัปฟุตตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราเราได้เลี้ยงแล้วเนาะกัปฟุต โตขึ้นมาแล้วเจาะไปหาเจ้า Sweetle อ๋อแถวนี้มีแต่ไฮโดรเจน โอเค นานๆทีจะ นานๆทีจะมีออกซิเจนบริสุทธิ์มานะครับ ไป มา เรียบร้อย โอเค นี่ครับ เจ้า Sweetle มันจะเปลี่ยน ไม่เห็น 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 มันจะไปกินตัว Grubfruit นั่นเอง โอเคครับ แฟรงกี้ขัดผิวให้มันหน่อย แปรงฟันนิดนึง นะ โอเค ตอนนี้ Sweetle เรามีความสุขมากแล้วนะครับ อนาคตเราอาจจะเพิ่มต่ออีกชั้นนะ คุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ Sweetle เป็นไอ้นี่เรียบร้อยของเราเรียบร้อย ได้เลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ กินไหม แถวนี้อุณหภูมิต่ำไป เหรอ <laughs> พอมาปลูกทางนี้ก็เจอความเย็นอีกครับ โอเค เดี๋ยวก็คงต้อง จัดการอุณหภูมิให้ดีๆ นี่เปลี่ยน Grubfruit เรียบร้อย โอเค ต้องรอดูต่อไปนะครับ ดาวของเรานี่นะ ฝั่งนี้ก็หนาวไป ฝั่งนี้ก็ร้อนไป ติดเหรอ โอเคครับ นอน เรามาดูกัน ว่าเราจะได้สิ่งอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหม โอเค ตอนนี้คนที่เราต้องการ ตอนนี้เรามีนักวิจัย แล้วนะครับ เรามี ช่างขุด เรามีคนเลี้ยง คนทำฟาร์ม เรามีคนเลี้ยงสัตว์แล้ว เนาะ สิ่งที่เราไม่มีตอนนี้เหรอ คนสร้าง คนขุด คนสร้าง ลองดูครับ อ่าฮะ แปดตัว ปลาคัดแปดตัว โอ้โห มีฟาร์ม building ranching digging ranching digging and ranching โอ้โห เป็นความสามารถที่มีหมดแล้วเลย building เหรอ โอเค เราเอา building ดีกว่าครับ เอดา ถึงเจ้าจะชอบทำฟาร์ม หรือเจ้าจะชอบการ ranching การเลี้ยงสัตว์ แต่ข้าจะให้เจ้ามาเป็น builder โอเค คนที่ห้าครับ มาแล้ว โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ Oxygen not included นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะ อย่าลืมนะครับ แล้วเดี๋ยว part ต่อไปเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าผมจะสามารถขึ้นไปสู่อาณาจักรข้างบนนี้ได้หรือไม่ โอเคนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ โอเค ถ้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ